เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับทุกคน วันนี้มารับกุ้งนางครับ เดี๋ยวถ้ากุ้งนางขึ้นรถมานะ เชื่อผมไหม รอดูนะ ถ้าผมทายถูกแสดงว่างวดนี้จะถูกหวย แน่นอน กุ้งนางขึ้นรถมา กุ้งนางจะต้องบ่นแน่นอน เพราะผมใส่เสื้อแขนสั้นมาครับ แล้ววันนี้เขาบอกว่าให้มารับ เดี๋ยวจะไปตลาด หิวข้าว รู้สึกหิว ปกติคือถ้าผมใส่เสื้อตัวนี้มาจะโดนด่านะครับทุกคน รอดูนะครับ ว่าวันนี้กุ้งนางคนสวยจะด่าผมไหม รอดูกันเลยครับ มาแล้วครับทุกคน กุ้งนางมาแล้ว แกล้งเล่นโทรศัพท์ก่อน
ไม่ใช่มันจะกระเด็นอีกเหรอเนี่ย
ก็เป็นอย่างบุญของอ้ายหลายคักละเดลา
เหยียบพอดีเหรอสีเลย นี่แอบถ่ายนิสัยไม่ดี
จะด่าอะไรไหม
ด่าเด้
ด่าว่า
ปักพิภพวานอน